ถ้าสินค้าให้น้ำหนักเท่านี้ แต่ราคาสักครึ่งที่ขายอยู่น่าจะมีลูกค้ามากมายขายเทน้ำเทท่ากูขายของให้มึงแดกอย่างดีแล้วกูขาดทุนกูจะทำไปเพื่ออะไรล่ะกูไม่ใช่พระเวสสันดรกูเป็นแม่ค้า ถ้าราคาถูกกว่านี้ครึ่งหนึ่งสองร้อยบาทปลาอินทรีสี่ชิ้นแม่มึงตาย แม่มึงตายค่ะกูจะขายทำเพื่อขาดทุน มึงเคยแดกไหมเนี่ยปลาอินทรีมึงลองเดินไปในตลาดดูได้ชิ้นหนึ่งร้อยกว่าแล้วแบบที่ไม่ทอดนะนะ กูขายให้มึงได้แต่ต้องขายปลาตีนค่ะขายปลาอินทรีไม่ได้หรอก สันดาน เนี่ยด่าแบบอาจารย์เบียร์เลย อยากจะกินแต่ของราคาถูกแต่ว่าไม่ดูต้นทุนเลยว่าเขาขายอะไร มึงต้องแดกปลาโน่นมึงต้องแดกปลาซิวปลาสร้อย บ้าไปแล้วปลาอินทรีสี่ชิ้นสองร้อยไปซื้อได้ที่ไหน ไปซื้อได้ที่ไหนคะถามก่อนซื้อจากที่ไหนได้คะ ออกไปตกกินเองกลางทะเลเลยค่ะ ออกไปตกกินเองกลางทะเลเลยค่ะ ต้องตื่นก่อนอย่าหลับลึก หลับลึกหลับไหล <laughs> ไม่ได้ต้องการลูกค้าเยอะค่ะต้องการกำไร ต้องการกำไรค่ะ ขายมาสองอาทิตย์เนี่ยดูเนี่ยเฉพาะแบบมานั่งเนี่ยมานั่งใน TikTok เนี่ย สองพันเจ็ดร้อย บ้านเนี่ยน้อยเหรอ สองพันเจ็ดร้อย บ้านคิดว่าน้อยเหรอมันไม่ได้น้อยนะคนที่เขาเคยกินปลาอินทรีเขาจะรู้ว่าราคาเนี้ยคือดีแล้ว มันบอกว่าให้ขายถูกกว่านี้ครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่งก็สองร้อย สี่ชิ้นสองร้อยบ้าไปแล้วปลาอินทรีสี่ชิ้นสองร้อยบาทบ้า ขาดทุน ไปขายเพื่อเราไม่ได้ทำโรงทาน ถ้าจะขายแบบนั้นแจกเขาไปเถอะ แจกเถอะค่ะถ้าจะขายถูกขนาดนั้นแจกไปเถอะ ไม่ค่อยจะเตือนโอ้โห
เขาเพิ่งตื่นนอนมากลัวพี่ตาย
โอ้ย อันนี้มันปลาอินทรีแดดเดียวนะคะต้องตื่นก่อนดูก่อนว่าเขาขายอะไรเออถ้าเป็นปลาแบบปลาสวายอย่างเงี้ยจะไม่ว่าเลย สี่ชิ้นร้อยหนึ่งก็ขายได้ถ้าต้นทุนมันถูกมากๆอันนี้ปลาอินทรีซื้อมาโลหนึ่งก็โอ้โหเท่าไหร่แล้ว อืมขายของไม่ได้กำไรจะมานั่งขายเพื่อให้ลำบากลำบนเพื่อ มันต้องเอาแบบแฟร์ๆกัน คุณรู้สึกว่าคุ้มดิฉันรู้สึกว่าได้กำไรเออ ไป แล้วมันเป็นปลาที่ขายตามฤดูกาลนะคะดิฉันขายของดิฉันไม่ได้ขายทั้งปี ถ้าคุณติดตามดิฉันนะคุณจะรู้ว่าดิฉันไม่ได้ขายทั้งปีนะขายของเนี่ยดิฉันขายของตามฤดูกาลปลาอินทรีขายได้อย่างมากก็หมดลมหนาวก็ต้นต้นปีก็หมดแล้วปลาไม่มีแล้วมันราคาขึ้น พอปลามีน้อยราคาดีดขึ้นสูงเราเอามาขายแล้วเราเราขายในราคาที่มันตึงอยู่แล้วเนี่ยปลาขึ้นเราขึ้นราคาไม่ได้ดิฉันไม่เคยขึ้นราคาเลยนะ แต่บางทียอดปลาที่ดิฉันซื้อมาวันต่อวันน่ะบางทีมันมีดีดขึ้นดีดลงกำไรน้อยไม่เป็นไรดิฉันก็แบกรับไปแต่ดิฉันก็ขายราคานี้ยืนราคานี้เป็นพื้นแต่ถ้าขึ้นมาก เช่นถ้าหมดลมหนาวแล้วอย่างเงี้ยต้นเดือนไอ้ต้นปีอย่างเงี้ยมกราไปอย่างเงี้ยปลาแพงแล้วดิฉันก็เลิกขาย ดิฉันก็ไปขายอย่างอื่นรอขายทุเรียนรอขายอะไรไปฉะนั้นสินค้าดิฉันขายตามฤดูกาลค่ะคุณต้องตื่นก่อน เออนะให้ดิฉันขายสองร้อยก็คุณก็ไปตกกินเองกลางทะเลเถอะไปเลยสี่ชิ้นค่ะกดตะกร้าเลยทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีเนี่ยสั่งสองถุงเนี่ยเห็นปะล่ะคนสั่งเขาไม่พูดคนพูดไม่สั่ง อ๋อหอพูดกันอยู่นั่นน่ะ พันห้าพันหกไม่กดสักไม่กดสักคน อ๋อหอ แพงอย่างนั้นแพงอย่างนี้ <laughs> สั่งแล้วขอบคุณแม่มดค่ะเวลาด่าแล้วคนมันขึ้นนะ <laughs> กดเลยเนี่ยขึ้นฮอตสามสิบแล้วไม่ต้องไปทอดเองเสียเวลาตั้งกระทะตั้งเตาตั้งกระทะอีกอะไรอีกแล้วกว่าจะได้กินบางทีทอดไม่เป็นอีกปลาสุกๆดิบๆอันนี้ปลาสุกร้อยเปอร์เซ็นต์สุกทั้งชิ้นสุกทั้งตัว ได้ไปขี้เกียจก็แค่แกะซองแล้วก็ตักกินเลยเข้าปากจบ มันจะไปยุ่งยากอะไรเนี่ยทำให้กินง่ายที่สุดแล้ว โอ้เวลาเข้าเซเว่นซื้อข้าวกล่องหนึ่งสามสิบกว่าบาทไม่เห็นบ่นว่าแพง เอาความสะดวกสบาย เอออะไรที่มันแบบมันสบายมันก็ต้องมีค่า service มันต้องมีค่า service นะคุณจะไปคิดค่าแค่ต้นทุนปลาไม่ได้นะการที่เราทอดให้เสร็จส่งส่งไปถึงบ้านพร้อมทานเนี่ยมันก็ต้องมีค่า service ค่า service ไม่พอต้องมีค่า VAT อีก เนี่ยขายของก็ไม่จดบริษัทมีแต่คนแนะนำให้จดแพรรี่ทำไมไม่จดบริษัทสักที ปีหน้าจะจดแล้วเดี๋ยวทำโรงงานทำอะไรมีที่ตั้งบริษัทชัดเจนจดบริษัทแล้วค่าไม่ไหวเสียภาษีเยอะมาก เสียภาษีเยอะมาก พี่คะวันนั้นหนูสั่งทุเรียนทอด มันคือเพจปลอม ไม่มีคนตามเป็นแสนมันไม่ได้แสนหรอกหล่อนไม่กดเข้าไปดู หล่อนไม่กดเข้าไปดูค่ะคนตามมันหลักพันเอง หล่อนไม่กดเข้าไปดู เก็บได้นานไหมคะแม่ลูกชายเข้าบ้านวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้สิบเอ็ดเธอ
แช่ แช่ช่องฟิตอยู่ได้อยู่ได้ธรรมดาเลยอยู่ได้ใส่ช่องฟิตไว้นะคะ แต่ปลาเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยแพ็คเนี้ยที่ดิฉันเอามาขายเนี่ยมันอยู่เป็นอาทิตย์แล้วนะเนี่ยดิฉันยังไม่ได้ใส่ช่องฟิตเลยดิฉันใส่ช่องตู้เย็นช่องธรรมดา แล้วถึงเวลาดิฉันก็ไปเอามาขายปลาแพ็คเดียวเนี่ยทำให้ดิฉันขายปลาได้สองพันกว่าบ้านแล้วเนี่ย เนี่ยอ่ะถ้าใครจะถ้าใครแบบดูไลฟ์ทุกวันคุณจะเห็นว่ามันเป็นแพ็คเดิมนะไม่ใช่แพ็คใหม่ เนี่ยถึงเวลาดิฉันก็เอาออกจากตู้เย็นแล้วก็มาขาย เอามาเป็นตัวอย่างไม่ได้เอามาขายนะคะเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูในไลฟ์สด เนี่ยแล้วดูชิ้นอ่ะให้เทียบชิ้นเลยเนี่ยสี่ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้กดตะกร้าเลย สี่ชิ้นใหญ่ๆกดตะกร้าเลยค่ะปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟกินได้ทันทีค่ะขึ้นฮอตสี่สิบสองแล้ว กดตะกร้าง่ายๆ เออ กดเลยพร้อมส่งกดเลยพร้อมส่งค่ะขึ้นฮอตสี่สิบสามแล้วขึ้นฮอตสี่สิบสามแล้ว หนึ่งพันสองร้อย ท่านสวัสดีค่ะใครไม่กินปลาอินทรีก็มีทุเรียนทอดนะคะกดดูในตะกร้าได้เลยสิบสองคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ตอนนี้ดูอยู่แท้ไหมครับเนี่ยเนี่ยช่องแท้เลยกดเลย กดเลยอันนี้เป็นไลฟ์สดนะคะไม่ใช่เป็นเทปอัดไว้ไม่ใช่รีรันค่ะ เนี่ยตอนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีไลฟ์สดปะล่ะ เออบ่ายสองกดแล้วค่ะขอบคุณค่ะเนี่ยมาซื้อตอนที่ดิฉันนั่งขายเองเถอะทุกคนปะมาซื้อตอนที่ดิฉันนั่งไลฟ์นั่งขายเนี่ยคุณจะได้แบบ ชัวชัวป้าป้าบ กดแล้วค่ะวันนี้ปลาถึงแล้วนะคะที่พ่อบอกที่พ่อบอกฉันต้องได้กินปลาขอบคุณพี่องค์หญิงแตงอ่อนนะคะเออชื่อช่องเลิศไปอีกองค์หญิงแตงอ่อน ไปองค์หญิงแตงอ่อนอย่าลืมรีวิวนะคะ องค์หญิงแตงอ่อนอย่าลืมรีวิวนะคะได้ของมาแล้วนะสสั่งเร็วส่งไวนะคะสั่งวันนี้ออเดอร์ทั้งหมดของวันนี้ต้องส่งพรุ่งนี้ทันทีค่ะสั่งเร็วส่งไว ไปบอกแม่มากดในนี้เลยแล้วถูกกว่าด้วยไปมีส่วนลด มากดในนี้มากดในนี้มากดในนี้เลยบอกให้แม่มากด อืมมากดในนี้ชัวร์ป้าบ และที่สำคัญคือได้ของส่งไวมากสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันทีสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันทีสวัสดี หนึ่งพันสองร้อย ท่านค่ะปลาอร่อยมากขอบคุณค่ะสิบสี่คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบพระคุณค่ะ ปลาอินทรีแดดเดียวนะคะทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟกินได้ทันทีใจดีกดตะกร้าใจดีกดตะกร้าเลย มาแล้ว หนึ่งพันสองร้อย ท่านสวัสดีเด้อจ้า หนึ่งพันสองร้อย ท่านสวัสดีจ้า กดสั่งแล้วสิบห้าคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ สิบห้าคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะใจดีกดตะกร้าเลยนะคะ ใจดีก็กดตะกร้าไปสั่งกันไปได้ปลาไปกินฉ่ำๆ หนึ่งพันสองร้อยท่าน นี่นี่เดี๋ยวตาคนนี้จะเอาเดี๋ยวเอาลงหลุมนะสมัยไดโนเสาร์มีนมีนรกไหม ปลาอินทรีแดดเดียวอร่อยมากขอบคุณคุณเอมี่ค่ะอย่าไปฟุ้งซ่านพี่ความคิดพี่ฟุ้งซ่านแล้วอย่าไปเพ้อเจ้อฟุ้งซ่านค่ะไปกดปลาไปกิน อะไรที่มันรู้หรือไม่รู้แล้วมันไม่ได้มีประโยชน์อ่ะ ไม่ต้องไปทราบบางเรื่องพระพุทธเจ้าไม่ตอบนะเขาเรียกว่าปัญหาที่พระพุทธเจ้าไม่พยากรณ์เวลามาใครไปถามเรื่องอะไรที่มันไกลตัวมากพระเจ้าไม่ตอบหรอกโลกมีที่สุดไหมหรือว่าไม่มีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยมึงจะไปรู้ไปทำไมจักรวาลมันที่สุดมันอยู่ตรงไหนกว่ามึงจะรู้ได้มึงก็ตายเกิดเป็นสิบรอบแล้วพระเจ้าไม่ตอบ พระพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งที่พระเจ้าจะพูดก็คือทุกข์กับความดับทุกข์เอาเรื่องที่มันใกล้ตัวก่อนอย่าไปอยากรู้เรื่องมันไกลตัวเรื่องพิสูจน์ไม่ได้นรกอยู่ใต้ดินตรงไหนขุมไหนไปรู้ทำไมเดี๋ยวตายก็รู้เอง เอาตอนนี้ก่อนดับไฟที่มันลนใจก่อนตอนนี้ก่อน พระเจ้าบอกว่าท่านเปรียบเหมือนเอ่ออะไรอ่ะเปรียบเหมือนหมอที่มีหน้าที่ต้องช่วยชีวิตคน คนโดนลูกศรปักมาเนี่ยต้องเอาลูกศรออกก่อน ลูกศรก็คือความทุกข์ปักอกปักใจ มีหน้าที่ต้อง ต้องเยียวยาก่อนตอนนี้ก่อนเอาชีวิตให้รอดก่อนไม่ใช่มีหน้าที่ไปพูดเรื่อง ไกลตัวเหมือนคนโดนลูกศรแทงมาจะต้องมามาถามมัวแต่ถามว่าลูกศรชนิดไหนโดนแทงเวลากี่โมงมึงตายก่อน มึงตายก่อน มัวแต่ซักไซไล่เลียงมึงตายก่อนค่ะมึงไม่ได้ทันได้รักษาหรอกมึงตายก่อน ถ้ามัวแต่มาถามกันอะไรกันเรื่องที่มันไม่ได้เป็นการดับทุกข์ตอนนี้ที่นี่ตอนนี้เนี่ย วันนี้ต้องจัดปลาแล้วนางนางกดตะกร้าเลยค่ะพี่นางนางปลาอินทรีแดดเดียวนะคะทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟกินได้ทันทีใจดีกดตะกร้าจ้ะ ใจดีกดตะกร้าเลยจ้ะแม่จ๋าไปขอคนละหนึ่งบ้าน ขอคนละหนึ่งบ้านขอคนละหนึ่งบ้านไปขอคนละหนึ่งบ้านจ้าขอคนละหนึ่งบ้านจ้ากดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลยสิบเจ็ดคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะกดตะกร้าเลย ไปกดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลย แพ็คเท่าไหร่คะส่งฟรีด้วยวันนี้สี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทเป็นปลาอินทรีแดดเดียวนะคะทอดให้เสร็จแล้วได้ไปพี่ไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟพี่ทานได้เลยใจดีกดตะกร้าใครใจดีเขาจอเข้าใจให้ด้วยเหมือนกันนะคะ จริงค่ะเรื่องรอบตัวที่มองเห็นเห็นก็เหนื่อยแล้วเออ นะสารวนแต่อะไรกันล่าสุดที่ฉันเห็นมีคนตั้งชื่อให้อีหินซันแคกแล้วนะ อีหินซันแคกอะไรนั่นน่ะอีหินที่มันรูปเหมือนพญานาคอ่ะมีชื่อเรียบร้อยแล้ว มีชื่อเรียบร้อยแล้วค่ะกลายเป็นพญานาคาอะไรก็ไม่รู้กูจะบ้าตาย <laughs> เฮ้อชีวิต เอา เอากันไปเอาเอากันไป เอากันไป สั่งให้พ่อแล้วจ้าขอบคุณค่ะ ปลาอินทรีแดดเดียวนะคะทอดให้เสร็จสำเร็จรูป